กราบสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมภูมิอีกแล้วนะครับ เออ วันนี้เรามาหาเกมแก้เบื่อเล่นกันกว่า เกมนี้มีชื่อว่า Into the Dead สอง นะครับ เออ เป็นเกมแนวซอมบี้วิ่งหนีซอมบี้ เออ สนุกมากเกมนี้เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะ มันจะเป็นแนวแบบวิ่งหนีซอมบี้อ่ะ เออ แล้วก็จะมีปืนด้วย เวลาเราหนีไม่พ้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็ยิงหัวมันเลยอะไรอย่างนี้ เออ โหมดหลักๆ คือมันจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องก่อนนะที่เราจะได้เล่น แล้วก็จะมีโหมดประจำวันอะไรพวกนี้ อีเวนต์ต่างๆเนาะ แต่ผมจะเล่นโหมดเนื้อเรื่องให้ดู คือเกมนี้ผมเล่นไปแล้วเนาะสองโหมด เอ้ยสองด่าน นี่เดี๋ยวมาเล่นด่านสามให้ดู นี่มันจะมี quest ให้เราถ้าอยากได้ห้าดาวก็ทำให้ครบเนาะไอ้พวกนี้รอดชีวิตสังหารยี่สิบตัวสังหารสามสิบตัวอะไรพวกนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู มาถึงมันจะให้เราเลือกปืนนะครับ คือปืนอะเราสามารถซื้อได้เนาะ แต่ตอนนี้ผมไม่มีเงินนะ <laughs> ใช้ปืนที่มันให้ฟรีมาก่อน จัดไป ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับ กดเข้าไป นี่รูปแบบเกมเออประมาณนี้เลย คือคล้ายๆว่าวิ่งวิ่งหนีซอมบี้เลย ปืนเราสามารถเปลี่ยนได้จากตรงนี้ นี่ อ่า ด้านด้านขวานี่นะ นี่ เราพยายามไม่ต้องบวกกับมันเยอะนะครับท่านผู้ชม กระสุนมันมีจำกัดนะครับ อุ้ย อุ้ย มีด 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 โจ๊ะคือมีดเรามีอันเดียวนะครับท่านผู้ชม คือผมวิ่งมาทางนี้เพราะว่าผมจะเอานี่ไงลูกกระสุนนะเออเดี๋ยวหลบละผมไม่เอาละกระสุนกระแสนอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมเปลี่ยนปืนไม่ได้วะ เฮ้ย ปืนไม่มีแล้วท่านผู้ชม นี่ไอ้ปุ่มข้างบนอ่ะไอ้ไอ้เวลาข้างบนอ่ะ มันเอาไว้ให้เราดูว่า เออ อีกกี่เมตรเนาะเราจะวิ่งถึง นี่ผมเปลี่ยนมาใช้ปืนนี้ละ เมื่อกี้กระสุนหมดครับเราโดนซอมบี้ชิงไป <laughs> มาวิ่งละวิ่งละไม่บวกแล้วครับ เออ น่ากลัวอยู่นะครับเกมนี้ดูภาพมันดิ เฮ้ย เฮ้ย นี่ขนาดไม่บวกนะเนี่ย เฮ้ยของกระสุนว่ะ เอาครับ เอา เอาเฮ้ยอย่า อย่า อย่าเข้ามา อย่า เฮ้ย เฮ้ย ยิงแม่ง เออ เฮ้ย ถ้าเราอยากได้ห้าดาวเราต้องยิงนะครับ เฮ้ย เฮ้ย ขออภัยเลยครับไม่ไม่สุภาพเลยครับ เฮ้ย เฮ้ย เกือบตาย เดี๋ยวขอปืนนี้เถอะ เฮ้ย ปืนสั้นนี่คือบอกเลยว่าหนึ่งนัดไม่ตายเลยนะครับ มัน reload ให้เลยไม่ได้หรอ มาขออีกสักตัวละกัน มันจะขนาดไหนกันเชียว เฮ้ย รอดว่ะ รอด รอดอ่าคือรูปแบบเกมก็จะประมาณนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันลุ้นนิดนึงนะ <laughs> หมดเนื้อเรื่องมันก็จะมีอะไรเงี้ย เออ เราก็จะได้ดูเนื้อเรื่องเข้าไป สรุปคือที่วิ่งมาทั้งหมดทั้งมวลนี่คือเพื่อมาหาหมานะครับ ว่าไงเจ้าตูบ ตูบนะครับ ตูบฟังดีๆ ตูบ <laughs> เออ มันก็จะมีเนื้อเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ดูไป กดข้ามได้ปะเนี่ย ซึ่งก็จะกดข้ามไม่ได้นะ มันเป็นชัตเตอร์ของมัน เฮ้ย ตั้งชื่อว่ะ ตั้งชื่อว่าอะไรดี เงียบๆไปนะครับ เงียบๆไปนะ ผมตั้งชื่อไว้ละ เออ เงียบๆไป เออ เนี่ยกดข้ามได้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองพาไปดูนะครับ ว่ามันจะมีปืนอะไรไหม นี่ ได้กี่ดาววะ โอ้ยยิงไปสิบเจ็ดตัวเองท่านผู้ชม ได้ดาวเดียวเนาะ แตะถุงนะครับ เพื่อเปิดได้เงิน เออ เงินนี่คือสามารถเอาไปอัปเกรดอะไรพวกนี้ได้นะ เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ ไอ้ตรง คอลเลกชัน นี่ อ้าว ตอนนี้มันจะสอนกันนะ อ๋อ มีซื้ออาหารด้วย อะไรอย่างนี้ เฮ้ย ผมยังไม่บวก ผมจะดูปืนก่อน นี่ปืนมันสามารถซื้อได้นะครับ ตอนนี้คือผมมีห้าสิบ ไอ้สีทองนี่เนาะ คือนี่ถ้าอยากซื้อก็ต้อง โอ้โห เยอะ บอกเลยว่าเยอะ เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ ปืนของเรา เมื่อกี้เรายิงนัดเดียวไม่ตายเนาะ ถ้าผมอัพระดับสองนี่คือแตกอะบอกเลย อ่า มีหมวดสัตว์เลี้ยงด้วย นี่คู่หู อืม ให้ขนมสิบอันนี่สองร้อยสีทองนี่เลยเนาะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูอีกเกมนะครับ หมดในเรื่องนี่แหละ อ๋อ มา ด่านสี่แล้วใช่ไหม ไม่เคยได้มากกว่าหนึ่งดาวเลย รอบนี้ผมจะลองยิงเยอะๆนะ เออ เฮ้ย มีหมาด้วยว่ะ หมามันไปทำอะไรวะ ไหนลองดิ อ๋อ โหลด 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 อ๋อ ระทึกอยู่นะครับ <laughs> เฮ้ย หมา หมามันน่าจะมากัดช่วยเรานะครับ อ๋อ หรือว่าเราต้องวิ่งตามหมาวะ หมาพาไปตายนี่ฮาเลยนะ โอ้ย มันช่วยว่ะ เจ้าตูบนะครับ เจ้าตูบ นี่ ยิง ยิง ยี่สิบตัวนะครับท่านผู้ชม โอ้ ภาพสวยนะครับเกมนี้ ผมบอกเลยว่าสวย เฮ้ย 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 ฮอ อุ๊ย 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 หลบ หลบ เฮ้ย เฮ้ย กระสุนหมดนะครับท่านผู้ชม ผมต้องหากระสุนก่อน นี่ นี่ แตกไป อุ๊ย โดดข้ามต้นไม้ก้อนหินพวกนี้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อย่าหาทำนะ <laughs> เฮ้ย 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 หลบครับ ตอนนี้ผมเหลือสอง เฮ้ย เฮ้ย นี่ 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 กระสุน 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 เก็บ เก็บ อ่า ขอเปลี่ยนก่อน ซึ่งไม่ปลอดภัยยิ่ง เฮ้ย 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 หลบไม่ได้เหรอวะ เฮ้ย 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 ผมหลบไปทางซ้าย เอ้ย ทางขวานะเมื่อกี้ นี่ โอ้โห โดดยิงครับ เดี๋ยว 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 โอ้โห เฮ้ย ได้เรื่อยว่ะ นี่ โอ้โห หน้าแหก นี่ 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 โอ้โห อย่างมันครับท่านผู้ชม เฮ้ย เกมที่ใช้ได้เนี่ย เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็น สามร้อยเมตรนะครับท่านผู้ชม เราต้องพยายามเก็บกระสุนเราไว้นะ เออ กระสุนเราไม่ได้เยอะนะครับ อย่ายิงเยอะ อย่ายิงเยอะนะครับ บอกใครครับ อุ๊ฟ เฮ้ย ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้ว อีกร้อยเมตร อีกร้อยเมตร โอ้โห ชอ หลบครับ หลบแบบดิจิตอลนะครับ นี่ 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 หลบ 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 วิ่งตามหมา วิ่งตามหมาคนไม่กัดนะครับ อ่าคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเกมนี้มันนะเออลุ้นด้วยนะ เอาจริงๆอุ้ยได้สี่ดาวเลยว่ะ มันผมได้ตอนนั้นน่ะอะไรนะที่ใช้เลื่อยอะเออฆ่าได้หลายตัวเลย นี่ เปิดถุงนี่ได้ปืนด้วยนะเป็นไง ได้ชิ้นส่วนเฉยๆนะครับ <laughs> คร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยมันมีหลายโหมดนะมันมีหลาย chapter นะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยสามสี่บทเนาะเดี๋ยวเพื่อนๆยังไงลองมาเล่นดูนะครับเออคร่าวๆผมจะเล่นให้ดูประมาณนี้นะเดี๋ยวเกมหน้าที่ผมจะเล่นจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ